สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีนะคะเอาขนมปังมาให้นกค่ะ เมื่อวานนี้กลับมืด วันนี้กลับเร็ว มาลงมา เร็วๆ มาเร็วมาเร็ว ใช่ตัวขาเจ็บไหมเนี่ย มาเร็วมา ไม่ใช่ตัวขาเจ็บเหรอ ไม่ตกแล้ว หนาวค่ะ หนาวมากเลย เสื้อนี่เอ่อชุดนี้เป็นเสื้อขับ มอเตอร์ไซค์นะคะ มีหมวกไอ้โม่งแต่ว่าถอดออก สงสารอะ ขนมปังใหม่นะคะคนก็กินด้วยนกก็กินด้วย เร็ว เร็วเร็ววันนี้ทำไมกลัว ไม่ใช่ตัวขาเจ็บเหรอ ลุกมา อ๋อตัวขาเจ็บ แต่ว่าอยู่ข้างล่าง อืมคาบแล้ว นกไอ้นี่มาเห็นก็ มาโฉบเฉี่ยว นกนางนวล โอ้ด่า แบ่งกันกินมั้งโอ้ยเจ้าได้คาบไปหมดเลย ดู คาบเต็มปากเลย เอานกนางนวล โอ้ย โอ้ยพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเพิ่นตีนกนางนวลเพิ่นเบิ้งเพิ่นเอามากองไว้ค่ะพี่น้อง เพิ่นขาบมากองไว้ คุณน่ะ คุณคิดว่าลูกเพิ่นเด้อสองโตคุณเด้อ นั่นนั่นเอิ้นแล้ว เบิ่งค่ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เด้อพี่น้อง หนาวค่ะหนาว ฝนตก เอามา มาแล้วนกนางนวลแล้ว ตอนนี้ก็กลับกล้องไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> ไอโฟนนี่กลับกล้องไม่ได้ค่อยกลับกล้องไม่เป็น ไม่รู้ว่ากลับตรงไหน อยู่ตรงนั้น เอาคาบไปให้กันกินที่ไหนล่ะ ตัวเนี้ย ตัวนี้สงสัยลูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่กล้ามาหรอก เอา อีกาไม่อยู่แล้วกินได้ กี้นี่เป็ดเยอะมาก ทั้งเป็ดทั้งเอ่อนกเลย อืม อิ่ม เออ กล้ามาก็ได้กินแหละ เดินไป นู่นนู่นนู่นว่าแล้วเขาไปร้องอยู่โน่นค่ะ ทุกคนมีนกกระยางด้วยนะคะน่ะ กล้ากล้ากล้า กินกันอยู่ตรงนั้นเองค่ะ เห็นไหม นี่บินมาแล้ว เอาไปให้กันกินแล้วก็บินมาใหม่ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ นี่ นี่ตัวขาเจ็บนะคะนี่ ที่ว่าให้ขนมปังกิน แต่วันนี้ทำไมไม่เข้าใกล้ไม่รู้ เข้าใกล้มาสองสามวันลมแรงนะคะทุกคน อืมเอา เอาลูกอ่ะ อ่ะ เร็ว วันนั้นยังเอาที่มือเลย เดี๋ยวหล่นนะ เดี๋ยวลมพัดหล่นนะ ลมแรง ทีนี้ทำเป็นกลัว แหม ฮะ ลงมาเก็บเอา คาบ อืม โทษมันแล้วมันเรียกแล้ว มา ไปแล้ว ไปแล้วค่ะพี่น้อง อืมอืมอืม โอ้ นกไอ้นี่กลัวอีกาเหรอ แต่อีกากลัวคน <laughs> โน่นคาบไปแล้วพี่น้อง พุ่นไปกินสายวุ่น พุ่นคาบไปแล้ว บินไปนำกันแล้วพี่น้อง พุ่น โอ้ยไปกินพุ่น โอ้ยตัวนี้บินตาม สุดยอด โอ้ย นกกระยาง โอ้ย โอ้ยแลนสุดยอดเลย <laughs> เออลื่นน้ำแข็ง เออนกกระยาง นกกระยางแลนสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> ดูค่ะน้ำแข็งค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เป็นตรงแหล่งเขาตกปลานะคะ แต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งดูค่ะ <laughs> ทั้งนกทั้งเป็ด ไม่ค่อยมีอาหารกิน หน้าหนาว โอ้อีกา อืม นั่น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  สุดยอดเลย โอ้ยกามานกไอ้นี่หนีอ่ะ นกไอ้นี่ไอ้กากลัวนกอ่ะ ดูนกนางนวล ไปแล้วค่ะ ดูลมค่ะพี่น้อง นัดลงคลิปก่อนนะคะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ยังเก็บ ยังเก็บขนมอยู่เลย Thank you to everyone ชมบรรยากาศค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนหนาว สวัสดีนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ Thank you to everyone สวัสดีค่ะ